ปัญหาของการทำเล็บเจลยังไม่จบนะคะ เช่นคอมเมนต์นี้นะคะ เพิ่งเปิดร้านทำเล็บค่ะ อบเล็บให้ลูกค้าแล้วบอกว่าร้อนที่ปลายนิ้ว เรามาวิเคราะห์กันนะคะ ต้องบอกก่อนค่ะว่าการทาสีเจลหรือการต่อเล็บมีโอกาสที่จะร้อนได้อยู่แล้ว เพราะว่าตอนที่เราอบการเซตตัวของเนื้อเจลจะมีการคายความร้อนออกมา ซึ่งบางยี่ห้อก็สามารถทำให้ร้อนมาก บางยี่ห้อก็ร้อนน้อยค่ะ โดยสามารถร้อนได้ทั่วบริเวณหน้าเล็บเลยนะคะ ขึ้นอยู่กับว่าไฟแล้วก็บริเวณเนื้อเจลหรือเนื้อสีไปโดนตรง แต่ในกรณีนี้นะคะที่ถามอาจารย์ว่าร้อนที่ปลายนิ้ว ถ้าเป็นปลายนิ้วซึ่งไม่ควรร้อน อาจจะเกิดจากการที่เราทาสีเล็บหรือต่อเล็บเกินลงมาบริเวณหนัง สีเจล น้ำยาหรือเจลต่อนะคะ เกยมาบริเวณหนังก็อาจจะทำให้ร้อนบริเวณปลายนิ้วได้ค่ะ บางครั้งนะคะ เครื่องอบเล็บก็จะมีความร้อนในแต่ละจุดที่แตกต่างกันไป จุดที่ลูกค้าวางมือเข้าไปอาจจะเป็นจุดที่ใกล้ไฟ ก็อาจจะร้อนเป็นพิเศษได้ค่ะวิธีแก้ไขนะคะ หากระหว่างที่อบอยู่นะคะ ลูกค้าบอกว่าร้อนบริเวณปลายนิ้วแบบนี้นะคะ ให้ลองลูกค้าเอามือออกมาก่อนค่ะ แล้วเช็คดูว่ามีเนื้อเจลไหลไปบริเวณปลายนิ้วหรือไม่มีให้เช็ดนะคะ แกะทำความสะอาด หรือกรณีที่นะคะ อบเข้าไปแล้วเราไม่ได้ทาเกินไปที่ปลายนิ้วนะคะ แต่ลูกค้าร้อนหน้าเล็บขณะอบ เราสามารถให้ลูกค้าถอยมือออกมาเล็กน้อยแล้วก็ขยับนิ้วได้ เราสามารถบอกทริคแบบนี้ให้กับลูกค้าได้กรณีที่ร้อน นอกจากนี้นะคะ ในเรื่องของผลิตภัณฑ์หากเราเลือกผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพนะคะ ปัญหาเรื่องของความร้อนแบบนี้ก็จะไม่ค่อยเกิดขึ้นค่ะ อาจารย์เน้นย้ำอีกรอบนะคะ พยายามเลือกผลิตภัณฑ์ที่ดีทำให้งานเราดีด้วยค่ะ รู้ปัญหาและวิธีแก้แบบนี้แล้วลองนำแนะนำอาจารย์ไปปรับและแก้ดูนะคะ ส่วนช่างเล็บมือใหม่นะคะ ที่เจอปัญหาแบบเดียวกันนี้ กดบันทึกคลิปนี้ไว้ฟังซ้ำกันค่ะ